เปล่ามันเป็นโกงครับอ๋อจะดูจูแชร์เฉย
โทรศัพท์เข้าบ่อย ไม่รับ
จูแซเนี่ยเนี้ยแม่ซื้อ
ไม่รู้เวลาเวลาถ้าไม่ใช่แม่โทรมาไม่รับ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่แม่ซื้อเอ่อจูแซเนี่ยเนี้ยคือ
ใครก็ช่าง เอาจริง
เจ้าแม่ที่ดูไอ้นั่นมันกิม
ดูแลบุตร
คนสุดท้ายครับ
กิมกิมฮวยเหนียเนี่ยนี่หว่าไม่ใช่จู
เคยมาเลย
จูแซ
ก็มา
ก็มา
เนี่ยเนี่ยก็เหมือนกัน
อนัญญากิรสิทธิปกครับ
ก็มาว่ะ
เกิดปีขานครับอาจารย์ถามเรื่องเงินก้อนใหญ่ที่จะมาจากน้องชายแม่จะได้ช่วงไหน
อ๋อ
แม่ซื้อปะ
ติดขัดตรงไหนหรือไม่รบกวนอาจารย์ชี้แนะ
จูแซ
ดูแลเด็ก
แล้วก็จะสอบนักต่างทูตกระทรวงการต่างประเทศจะมีโอกาสสอบได้หรือไม่
ดูแลเด็ก ดูแลเด็กก็แม่ซื้อ แต่ที่ที่กิมฮวยเหนียเนี้ย
ถ้าสอบได้จะมีโอกาสได้ขอทุนไปเรียนต่อปริญญาเอกจากงานนี้ไหม
จูแซดู
ช่วงนี้พ่อมีอาการแปลกๆคล้ายๆมี อะไรมาแฝงมีทางแก้
จูแซ
จู
ไหม
จูแซเนี่ย
แซเหนียเนี้ยจูแซ
มีโอกาสกลับไปเรียนต่อปริญญาเอกในสาขาการท่องเที่ยวให้จบหรือไม่
คือการเกิด
แล้วก็ขอพระอาจารย์ชี้แนะครับ
แต่ท่านแสดงว่าท่านมาจากพระเจ้าด้วย
เกิดจะดูแล ที่ว่าอะไรนะที่ว่าจะดูแลเด็กจนครบอายุอะไรที่ที่ตาม
ไม่
ไม่ใช่คิมฮวยเหนียเนี้ย
เรื่องมันแต่ เอาคนละอันกันเหรอ
อืม
อืมเองยกแม่
อีก ไม่
ใช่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 
นาน น่าจะ
ไม่ใช่ครับ
มาอยู่ เลย
อ๋อซูแซครับ
จูแซเหนียเนี่ย มีการท่านมาตอนไหน
เอ้า ใครสลับกัน
ไม่เป็นไรมาเลยค่ะมาเลยมาเลยมาเลย
มาเลยมาเลย
มาเลยเข้ามาเลย
บิว
จ้า
ผ่านหมดแล้ว
หมด
ใช่
เพิ่งมาใหม่ค่ะวันนี้ยังไม่ได้ชาร์จ
อ๋อยังไม่ได้ชาร์จไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น่าสบายน้ำชาเลยครับมาเลย
มาเลยครับมาเลยครับ
น้ำชาครับ
อ๋อ
จะมาอยู่
จะมาอยู่
เลย
เลย
หรือยัง ให้ตอบนี่
ทำไมได้
ถาม
คิวเก่งจัง
ถามเรื่องเงินที่จะได้จากน้องชายของแม่ชุดคุณแม่ช่วงไหนหรือปีถัดไปไหมครับ ปีขานครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้
เองหรือ
ค่ะ
เท่าไหร่
ก็ น่าจะเป็นล้านนะคะเพราะเห็นจะเอาไปใช้หนี้
มือสองข้าง หลังตรุษจีน ถาม
ถาม
ถามเขาดูหลังจริงๆเข้าไปถามถามอาใช่ไหมพี่
จริงๆมันต้องช่วงนี้มันต้องหลังตรุษจีนไปแล้วเหรอคะเพราะว่ามันแบบรอเข้าไปแล้ว
ลองพี่โทรไป
ก็ ถาม
ตอบโทรไปถามค่ะ
โทรไปถาม
ถาแต่ถ้าหลังตรุษจีน ถาม งาม กว่า ตามนั้น
มีโอกาสได้
ก็ไม่รู้ครับตามนั้นท่านบอก
ค่ะ
ไม่
ไม่
ต้อง จองละนะ
ค่ะไม่จองแล้วค่ะ
จะมาก็มา มา ทำบุญก็มา มา บ่อยบ่อย
อยู่ รอรถ
จะ รัก เมืองเลย แล้วก็ถามเรื่อง
มาเป็นครูราชภัฏเลยเนี่ยพี่
ไปสอบราชภัฏ ไม่ แน่
ให้หนูใช้หนี้ได้หนูจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกค่ะอากง
พูดแล้วนะ
พูดแล้วค่ะ
ขอเสือเลยค่ะ
แล้วก็ กุดป่อง ไปบอกว่าจะจะมาขอเป็นลูกหลานขอกุดป่องเจ้าพ่อกุดป่องช่วยด้วย
ขอขอปึงเถ่ากงมาก
พอแล้ว
มาขอเป็นลูกหลานเพื่อน ขอให้ท่านช่วยปลดหนี้ครับ ขอเจ้าพ่อกุดป่องช่วยปลดหนี้จะได้มาขอเป็นลูกหลานท่านจะมาอยู่กับท่านแล้วจะมาเป็นขุนนางที่เลย
ให้ไปขอเจ้าพ่อขุนปองให้ช่วยปลดหนี้
อ่ะให้ให้ใช้ไม่หมดแล้วจะมาทำงานที่เมืองเลยมาเป็น
มันมันคือคืองี้เจ้าพ่อกุดป่องนี้ปึงเถ่ากงมากหรือเจ้าพ่อ
มาอยู่ที่นี่เลย
มาเป็นข้าราชการที่นี่
กุดป่อง
เออ
ได้ครับทั้งหมดเลยครับ
ก็ทั้งหมดนะเฮียอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ทั้งจีนทั้งไทย
ค่ะ
ต้องขอหมดเลย
พรุ่งนี้ไปเลยพี่
ไป
ไปเลย
ตามนั้นครับ
ตาม ครับ
ขำ แล้วก็จะสอบนักการทูตกระทรวงการต่างประเทศจะมีโอกาสสอบได้ไหมครับ ก็มันมันอยู่ที่เลยครับ
ไม่ได้หรอกพี่
มันอยู่เลยแหละไม่ไม่ต้องไปสอบแล้ว
ไม่ไม่สมัคร
มันอยู่ที่เลยนี่แหละ
เอาแต่หนูสมัครไปสอบไปแล้วอะอากง
มาเป็นครูราชภัฏด้วยกัน
ก็ก็ก็ไปสอบไปสอบของถาม
รอรุ่นเอาค่ะ
ออกไปสอบของขำ
แล้วจะไปเรียนต่อปริญญาเอกครับ
ใช่แต่ว่าก็จะได้กลับมาสอนที่เลยไงถ้าอันเนี้ย
อาจารย์ตอนนี้ครับอาจารย์ถ้าจะเรียนต่อปริญญาเอกครับถ้าจบก็จะได้มาสอนที่เลยได้
มีโอกาสไหมคะ
มาสอนก่อนพี่ก็ขอพื้นที่กันหน่อย
เออ
โอ้โหแล้วภาษาอังกฤษเขาจะให้เลย
เอาไม่แน่นะ
ถามถามอาช่วย
มาจีน
มีประสบการณ์
กุดป่อง ว่าให้ ไปขออีเลย
เออดีเลยงานนี้
อ่าพรุ่งนี้ไปขอ แล้วก็ถามเรื่องพ่อครับอาจารย์ มีอาการแปลกๆมีอะไรไหม ห้อย อุ้ยท้อให้ห้อยอุ้ยท้อให้พ่อห้อยอุ้ยท้อครับ
เหรียญที่แจกไปอะพี่มีที่เป็นเท้าผง
เนื้อผง พิมพ์เหลี่ยมๆนี่แหละ แล้วก็พระอาจารย์มีอะไรชี้แนะต่อไหมครับ ไม่มี หลักๆคือไปขอเจ้าพ่อกดป่อง ทำไม ถึง บน ท่านบนขึ้น เพราะ
พญานาค
อีเคยอยู่ ด้วยกันมา ไปบนอี ราบรื่นเหรอราบรื่น ขอให้พ่อคุณป๋อง เรื่อง ลุย
รับหนูเป็นลูกแล้วใช่ไหมคะอากงขอหนึ่ง
ลุย ก็ให้เป็นลุยตรงนั้นเลยครับ
ถ้าไม่รับใครเป็นลูกหลานพี่
รับ
ไม่รับครับ
แรงมาก
ตามนั้นครับ
จบค่ะ ค่ะ
จบนะ
จบค่ะ
ง่ายจัง
ไม่ต้องจองไม่ต้องจองคิวแล้วนะครับ ถ้าจะมาก็มาทำมาเลย
อาทิตย์หน้าไม่อยากมาค่ะแต่ว่าอยากได้
เออ ก็มา
ก็มา
ก็มาครับไม่ต้องจอง จบ
เป็นห่วง
เจริญพร
มาขอพักพี่
เป็นห่วงแม่แม่กลัวพ่อบีบคอค่ะ
มีอะไรอีกไหมครับ
<laughs>